รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิสาหกิจของเราที่ตั้งเป็นกลุ่มได้ทุกวันนี้ เพราะเราได้แรงสนับสนุนเศษผ้ามาจากโรงงาน Hand in Hand ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส เพราะเศษผ้าของของ Hand in Hand อ่ะเราทำผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่าง หมวกมีหมวกกลมแล้วก็หมวกบานแล้วก็ผ้าเช็ดเท้า กระเป๋า รองเท้า แล้วก็ ที่รองหม้อ แล้วก็ที่ ที่รองนั่ง เศษผ้าทุกอย่างทุกที่เศษที่เหลือชิ้นเล็กเราจะไม่ทิ้ง อย่างน้อยเราก็ได้มีงานทำได้มีผู้สูงอายุ ได้มีงานทำไม่ต้องว่าง ได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆจุนเจือครอบครัว แล้วก็ขอขอบคุณ จากโรงงาน Hand in Hand ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมากันที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนั้นนะคะอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะค่ะซึ่งถือว่าเป็นโรงงานที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นจุดที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องในพื้นที่แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูการต่อยอดค่ะการนำเศษผ้าของวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะไปมอบให้กับพี่น้องในพื้นที่เป็นการต่อยอดโดยพี่น้องสามารถที่จะมาเอาเศษผ้าตรงนี้ค่ะไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า หมวกแล้วก็อีกหลากหลายค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการลดต้นทุนนะคะ ให้กับพี่น้องในพื้นที่ ยิ่งลดต้นทุนมากเท่าไหร่ พี่น้องในพื้นที่ก็มีกำไรมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพี่ซ่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงไปดูของผลิตภัณฑ์ของชุมชนของพี่น้องในพื้นที่นั้นค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จัก Hand in Hand รือเสาะที่นี่กันก่อนเลยค่ะ ตามเลยค่ะ
Hand in Hand รือเสาะเป็นอุตสาหกรรมเพื่อสร้างงานที่ยั่งยืนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือโครงการ Hand in Hand อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส วิสาหกิจชุมชนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานเปิดโครงการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งได้รับการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการสร้างงาน โดยมีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นผู้ประสานงาน ดำเนินการจัดตั้ง ในรูปแบบโรงงานเสื้อผ้าสำเร็จรูป ด้วยระบบอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ มีความสุข รวมถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน รวมถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการมีเศรษฐกิจชุมชนโดยชุมชน และผลิตภัณฑ์ของ Hand in Hand รือเสาะจะเน้นการผลิตชุดออกกำลังกาย ชุดกีฬา ชุดลำลองเสื้อโปโล เสื้อคอกลมเป็นหลัก และตลอดระยะเวลา สิบสาม ปี ตั้งแต่การก่อตั้ง Hand in Hand รือเสาะจนถึงปัจจุบัน นอกจากอาชีพรายได้ที่เกิดขึ้นแล้ว ยังถือเป็นห่วงโซ่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Hand in Hand รือเสาะเมื่อประชาชนที่ได้มาทำงานในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง มีการจับจ่ายซื้อของเศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้น เกิดตลาดนัดของชุมชน ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ของอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้นั่งอยู่กับน้องยีนะคะ ก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องยีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยแน่นอนเลยว่ามันเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วในส่วนของ Hand in Hand ว่าเป็น อ่าโรงงานที่ขนาดใหญ่ของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ว่าได้กับเอกลักษณ์ในการที่ตัดเย็บผ้าเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมสิ่งที่พี่ส้นจะพามาในวันนี้ก็คือว่าเป็นการต่อยอดก็คือนำเศษผ้าของโรงงานนี่แหละ
ค่ะ
ต่อยอดให้กับพี่น้องในพื้นที่
ค่ะ
จุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะที่เราแบบได้มีการแบบเอาเศษผ้าไปกระจายให้กับพี่น้องในพื้นที่นี่มันมันเริ่มต้นมาได้ยังไงอะคะ
ค่ะ เมื่อเราได้สร้างโอกาสให้กับบุคลากรของวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะแล้วค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากจะสร้างโอกาสให้กับชุมชนต่อค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทรัพยากร
อืม
หรือว่าทางด้านวัตถุดิบอะค่ะ
อืม
เพื่อที่จะให้
ค่ะ
อ่า ชุมชนได้สร้างมูลค่าด้วยอะค่ะ
อืมและณปัจจุบันเนี้ยค่ะเรามีแบบเครือข่ายหรือว่ามีแบบว่ากลุ่มในพื้นที่ชุมชนเองที่แบบว่ามาเอาผ้าที่วิสาหกิจของ Hand in Hand Resort เนี่ยประมาณกี่กี่กลุ่มได้แล้วคะ
ก็จะมีกลุ่ม สอง กลุ่ม เป็นกลุ่มวิสาหกิจอะค่ะก็มีกลุ่มวิสาหกิจ
ค่ะ อืม
อ่า บ้านตะโละฮูลูอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วิสาหกิจชุมชนวัดราชสโมสร
อืม
แล้วก็ยังมีในส่วนของโรงเรียนผู้สูงอายุอะค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีในส่วนของโรงเรียนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนประถม แล้วก็โรงเรียนมัธยมอะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือว่าที่เขามาเอาเศษผ้านี่เขาไปต่อยอดเป็นอะไรกันนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ต่อยอดไปเป็นกระเป๋าพรมเช็ดเท้าอะค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ใส่ทิชชู่
อืม
พวงกุญแจ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาทราบได้ไงว่าทางแบบวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand Resort เรามีการแบบว่าสามารถที่จะมาเอาแบบผ้าได้เนี่ยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าหลัก ๆ ของ Hand in Hand รือเสาะ ก็คือจะ วัตถุดิบหลักก็คือเกี่ยวกับผ้าค่ะเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้า
อืม
วัตถุดิบหลักก็จะเป็น อ่า ผ้าที่เหลือจากการตัดผ้าแล้วค่ะ
อือฮึ
ส่วนนั้นเราคิดว่าถ้าเราขายแล้ว เราคิดว่าพอเราขายเราอาจจะได้แค่ เอ่อ เงินกลับมา มันอาจจะไม่เยอะเท่าไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราให้กับชุมชน
ค่ะ
แล้วก็เขาอะสามารถกลับไปต่อยอดได้สร้างมูลค่า
อืม อืม
แล้วก็เขาได้มีรายได้อะค่ะ แล้วก็ได้มีงาน
อืม
แล้วก็เขาได้มีคุณภาพชีวิตด้วยอะค่ะที่ดี
อืมไม่ว่าเศษผ้าอะไรที่เราตัดๆๆแล้วก็ปุ๊บใส่ถุงมารับได้เลยแล้วเวลาเขามารับเนี่ยเขามารับกันยังไงคะต้องแบบแจ้งก่อนไหมว่าจะเข้ามาเอาผ้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็มีแจ้งกันก่อนน่ะค่ะ ก็อาจจะมีหนังสือมาด้วยอะค่ะ
อืม อ๋อทำหนังสือด้วย
ค่ะ
ถือว่าก็เป็นเรื่องสิ่งดีๆนะคะเหมือนที่น้องยีได้บอกว่าหนึ่งอ่าคนที่ซื้อเองอะก็จะได้ซื้อในราคาที่ถูกลงเพราะว่าในส่วนของตัวชุมชนเองวิสาหกิจที่มารับผ้าไปเนี่ยเขาก็ไม่ต้องออกผ้าตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวเอ่อสินค้าเนี่ยมันก็มีราคาไม่ได้แพงมากนักเพราะว่าต้นทุนเราก็ถูก
ค่ะ ค่ะ
แล้วคิดว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะนอกจากที่เราแบบกระจายให้กับชุมชนเองเอ่อโรงเรียนผู้สูงอายุเองแล้วก็ตามโรงเรียนต่างๆที่มารับผ้าในพื้นที่คิดว่าต่อไปเราอยากจะแบบมองถึงขั้นไหนคะในเรื่องของเนี่ยการกระจายงานให้กับพื้นที่
ค่ะในส่วนของเรากระจายการให้กับของพื้นที่แล้วค่ะแล้วก็อนาคตก็อยากจะให้ทั้งทั้งในจังหวัดแล้วก็ทุกทุกวิสาหกิจแล้วก็ทุกกลุ่มก็สามารถมารับที่นี่ค่ะจะได้มีรายได้ไม่เพียงแค่ในเขตอำเภอรือเสาะอย่างเดียวค่ะก็อยากจะให้
ค่ะ อืม ค่ะอืม
เบื้องต้นก็อาจจะนำร่องในจังหวัดนราธิวาสกันก่อนด้วยในพื้นที่ที่เราอยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงเราก็เป็นฝ่ายการตลาดให้กับคนที่นำเศษผ้าแล้วก็ไปสร้างผลิตภัณฑ์เราก็เป็นการตลาดเราก็มี
อืม อืม
ศูนย์จำหน่ายสินค้า โอท็อป อยู่อะค่ะก็จำหน่ายเหมือนเขาไป ไปทำผลิตภัณฑ์มาแล้วอะค่ะเราก็มาวางขายที่นี่อะค่ะโดยไม่คิดกำไรให้อะค่ะไม่คิดเปอร์เซ็นต์ให้ก็มาวางฟรีอะค่ะ
อืม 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 อ๋อเหมือนกับเครือข่ายที่รับผ้าไปแล้วก็สามารถที่จะเอาผลิตภัณฑ์ของตัวของวิสาหกิจของชุมชนของเขาเองอะมาวางจำหน่ายที่นี่ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก่อนที่เราจะลงไปดูชุมชนที่แบบว่ารับผ้าไปอะมาถึงที่นี่แล้วคุณผู้ชมพี่ส้นจะพาคุณผู้ชมเนี่ยค่ะไปดูผลิตภัณฑ์ของ Hand in Hand รือเสาะเลยว่าเขามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวให้น้องยีนะคะ
ได้ค่ะ
พาชมเลยว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็นหมวกอะค่ะหมวกนี้ก็จะ
ก็เป็นหมวกเลย อ่า
ส่งให้ทางกลุ่มวัดราชสโมสรเป็นคนเย็บอะค่ะ
อ่านี่ก็คือการกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ให้กับชุมชน
วิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของความสำเร็จของชุมชน ที่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคจนนำมาสู่ความสำเร็จค่ะ ในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคมได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะยังเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และขยายต่อลงสู่ชุมชน โดยการทำงานกันอย่างบูรณาการของวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะขยายไปในพื้นที่ของชุมชนค่ะ โดยการส่งมอบเศษผ้าที่เหลือใช้ให้กับชุมชนเครือข่ายนำไปต่อยอด สร้างผลิตภัณฑ์เป็นของตนเอง เพื่อเป็นการกระจายรายได้ สร้างงานสร้างอาชีพ ลดต้นทุนให้กับพี่น้องในชุมชน
ตอนนี้ค่ะพี่ส้นนะคะก็อยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนตะโละฮูลูนะคะอยู่กับกันนีแล้วก็สมาชิกทั้งหลายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนที่ได้เอาแบบเศษผ้าใช่ไหมคะของ
ใช่ค่ะ
Hand in Hand มาต่อยอดนี่แหละในกลุ่มนี้ก็คือว่าเอามาทำอะไรบ้างคะ
ก็คือเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายค่ะ ก็จะมีเช่น
อืม
ก็คือทิชชู่
ทิชชู่
หมอนอิง หมอนรองคอใช่ค่ะก็คือจะทำแบบซองใส่ทิชชู่อะค่ะใช่
ที่ใส่ทิชชู่ มอง ค่ะ
ก็คือหมอนอิง หมอนรองคอ
อืม
เป็นพวงกุญแจ เป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็ก
อืม
ๆ อะค่ะใช่
แล้วจุดเริ่มต้นเลยก็คือว่ากระเนียนมีความรู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเย็บมาก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าคะจุด
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นความชอบอะค่ะใช่
อ๋อแล้วจุดเริ่มต้นของกลุ่มนี้ตั้งแต่กี่ปีมาแล้ว
อ่า จะเข้า เจ็ด ปีแล้วค่ะใช่
ก็คือเราเย็บเป็นกระเป๋า
ใช่
จากผ้าปกติมาก่อน
ใช่ค่ะ เริ่มแรกก็คือเรา เรา กลุ่มของเราเป็นการผลิตกระเป๋าอะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรที่ Hand in Hand ก็คือรู้ว่าแบบ
อื ม
เออ ทาง Hand in Hand มีเศษผ้าแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่า เอ่อ ได้มีโอ นำเศษผ้ามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วจากการที่ได้ไปเอาเศษผ้าของ Hand in Hand มา มาเป็นต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของเราต่างๆเนี่ย มันจะเป็นที่ใส่ทิชชู่ หมอนรองคอ
เหมาะ
กระเป๋าเนี่ยค่ะ กี่ปีแล้วคะ ประมาณ
ประมาณ ประมาณ ห้า ปีได้แล้ว
ประมาณห้า
ใช
ปีแล้วเป็นไงมันลดต้นทุนจากเมื่อก่อนได้เยอะไหมคะ
่ ลดเยอะเลยค่ะ เหมือนกับว่างาน
อือฮึ
handmade อะค่ะ งานตัดแปะจะขายได้ใช่
อ๋อ หมายถึงว่าเอาเศษผ้า
เอาเศษผ้าตัดแปะ ตัดแปะ
แต่ละผืน หลาย ๆผืนมาตัดแปะ
ใช่ ๆ
อ๋อ
ใช่ เพิ่มมูลค่าเหมือนกับว่า จากที่เราขายได้ หกสิบเก้า เราก็เพิ่มเป็นขายได้
ค่ะ
ร้อย กว่าบาท ร้อยสามสิบ
อื
ร้อยห้าสิบ
ม
ก็คือมันเหมือนกับว่างาน handmade งานไม่เหมือนใคร ก็คือเอาตัดแปะ
ค่ะ แสดงว่าชิ้นหนึ่งก็ลายหนึ่ง
ใช่
ชิ้นหนึ่งก็ลายหนึ่ง
ใช
อ้อ
่
ผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นก็คือจะลายไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเราจะได้เศษผ้าที่หลากหลายค่ะ
ค่ะ
บางทีจะได้สีนู่นสีนี่ เราก็แบบ
อืม
ถ้าลูกค้าบอกจะเอาแบบนี้ สิบ ใบ เราก็ผลิตให้ไม่ได้ เพราะว่าเศษผ้าเราพยายามหาแบบสีสันแบบหลากหลายใช่
อืม ก็เหมือนที่เรากอง ๆ อยู่นี่ นี่ใช่หมดเลยใช่ไหมคะนี่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่หน้าพี่ต้นนี่ก็คือว่าเศษผ้าที่มาจาก
ใช่หมดเลยค่ะ
Hand in Hand เลย
Hand in Hand ใช่
ก็เลยมาต่อยอดให้กับชุมชน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด
วิสาหกิจของเรามีสมาชิกทั้งหมด สิบสอง คนค่ะก็คือ
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือกระจายกันไปว่าใครมีหน้าที่อะไร
ใช่ ใช่ค่ะบางคนก็คือไม่สามารถเย็บตรงนี้ได้
อืม
มีลูกอ่อน ก็คือเราให้ไปทำงานที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็เอามาส่งได้ค่ะ
อ๋อ แล้วเหมือนตัวสินค้าเวลาที่เราผลิตมาแล้วเนี่ยค่ะ เราส่งขายที่ไหน?
ก็คือมีที่ช็อป Hand in Hand แล้วก็มี
อ๋อช็อป Hand in Hand ด้วย
มีออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีออกบูธสถานที่ต่าง
ค่ะ อืม
ๆ
อืม และ ณ ปัจจุบันเนี้ยค่ะ แอบถามหน่อยรายได้เนี่ยให้กับสมาชิกนี่ประมาณเท่าไรได้คะ
<chuckles>
ถ้าคิดเป็นเดือน?
ก็คือตอนเนี้ยคือก็ประมาณ แปดพัน ได้ค่ะใช่
ต่อคน
ก็คือมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นน่ะค่ะ
ว้าว อืมตาลุกวาว
เหมือนกับว่า <chuckles> ก็คือมัน
อืม <giggles>
มก็คือเข้าใจว่ามันแค่อาชีพเสริมอะค่ะ เราไม่ได้มีรายได้แต่ใช่
อาชีพเสริม ต่อคนแปดพัน
ใช่ต่อคนแปดพันก็คือแล้วแล้วแต่คนว่าใครทำเยอะ
คุณผู้ชม อืม
เรา เขาก็ได้เยอะ ใครทำน้อยเขาก็ได้เยอะ
อ๋อ อย่างเช่น เหมือนว่าเราไปรับออร์เดอร์มา สมมุติว่าเขาสั่งเป็น อ่า กล่องทิชชู่ ก็คนนี้รับทำกี่ชิ้น ก็จะเป็นอย่างนั้นไปเลยโดยทุกคนเนี่ยมาเอาเศษผ้าที่นี่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่ากล่องทิชชู่มันก็จะลาย
ลายไม่เหมือนกันใช่
ไม่เหมือนกัน ว้าว
ก็แล้วแต่ผ้ารอบหนึ่งเราจะได้สีไหน สีไหนอะค่ะ ใช่พยายามแบบ
อ้อ
ต้อง ต้องไปหาเหมือนกันน่ะค่ะว่าลาย
อืม
ลายแบบเอาสวย
อือ ๆ ๆ
ๆ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากที่เมื่อกี้เราพาไปดูในส่วนของการที่เอาเศษผ้าของ Hand in Hand รือเสาะมาแบบมาต่อยอดนะคะเป็นกระเป๋าพรมเช็ดเท้าหมอนหมอนรองคอที่นี่ค่ะก็ยังมีแบบการให้พี่น้องในพื้นที่มาทำอาชีพ่ก็คือกระเป๋าในรูปแบบต่างๆด้วยอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใช้ผ้าอะไรอะตรงเนี้ยค่ะ
หมอน ใช อันนี้จะเป็นผ้าหลากหลายค่ะ เหมือนกับว่าเรา เราเลือกลายที่ว่าแบบขึ้นทรงแล้วมันสวยค่ะใช่
อืม
ก็คือมาผลิตเป็นกระเป๋า ตอนนี้จะมีทั้งหมด สิบ แบบค่ะใช่สิบไซซ์
อืมก็คือที่เห็นอยู่สามารถที่จะแบบว่าแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนแต่อีกหนึ่งอย่างที่พี่ส้นอยากจะให้ดูคุณผู้ชมอันนี้คือมันแบบมันเด่นมากๆเพราะมันเป็นการปัก
ใช่ ใช่ ปัก
ปักเลยนะคะเดี๋ยวหยิบมาดูใกล้ๆอันนี้ละกันอ่าอันนี้ปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ผ้าผ้าคลุมแบบนี้คุณผู้ชม
ผ้าคลุมใช่ค่ะ ก็คือเริ่มแรกเราเราคิดไอเดียว่าตอนแรกอะเราไปซื้อผ้าจากข้างนอก
อืม ค่ะ
แล้วแบบ อ่า สำรวจว่าในชุมชนเราอะเคยปักผ้าคลุมบาวา แล้วก็เขาเขาไม่ได้ทำ
ผ้าคลุมอ่า
ก็เหมือนกับว่าเขาหยุดทำมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ ก็คือเหมือนกับว่าให้เขามามีอาชีพต่อยอดใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือให้เขามาปัก
อืม
แล้วเรามาขึ้นรูปเป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋า
ใช
อัน่ นี้ถือว่าเป็นการแบบเพิ่มมูลค่าให้กับกระเป๋าอีกด้วย เพราะว่า
ใช่
มันเป็นงานฝีมือนะคุณผู้ชม มันไม่ใช่แบบปักง่ายนะพี่ส้นว่า เพราะว่าถ้าผ้าคลุมอ่ะมันจะนิ่มๆใช่ไหมแต่นี่มันเราต้องคือต้องขึ้นก่อน
มันเราเราต้องบังคับกับจใช่
หรือว่าเราปักก่อน ขึ้นกระเป๋าก่อน
ก็คือปักก่อน แล้วก็เอามาตัดแล้วใช่ค่ะ
อืมเรามาทำเป็นกระเป๋า โอ้นี่แบบเนี้ยพอมาอยู่บนกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่เหมือนเอาใบที่พี่ต้นถืออยู่เนี่ยราคาอยู่ที่
สามเก้าเก้า ค่ะ อันนี้ สี่เก้าเก้า
โอ้สามเก้าเก้าก็ไม่ได้แพงนะคุณผู้ชมเพราะเนี่ยอยากจะบอกว่านี่มันก็เป็นของชุมชนเหมือนกัน
แต่ถ้า ชุมชนค่ะ
อันนี้มันคือผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์จากอีกกลุ่มหนึ่ง
หวาย
ใช่ค่ะก็คือหวายใช่
เป็นการทำหวาย นี่คุณผู้ชมค่ะเป็นการต่อยอดเลยนะคะ ก็คือว่าเอาแบบกลุ่มที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยมาทำเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ชุมชน
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สำคัญมันแบบสร้างรายได้ให้กับพี่น้องใน่พื้นที่
ใช
อันนี้ก็เป็นกระเป๋า handmade
ใช่อันนี้ก็คือสามารถสร้างรายได้ให้กับ
สวยมาก
สาม กลุ่มเลยค่ะใช่
ๆสามกลุ่มทีเดียวมันไม่ใช่กลุ่มเดียวนะก็คือกลุ่มปัก
ใช่ ใช่ ปัก
กลุ่ม
กระเป๋าแล้วก็กลุ่มหวาย
กระเป๋าแล้วก็กลุ่มหวายนี่เอาแหละคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจนะคะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากการต่อยอดของ Hand in Hand Resort แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่แบบหลากหลายมากๆเลย ใครอยากจะอุดหนุนที่นี่ให้กับนีบอกเลยค่ะ ช่องทาง
ก็คือสามารถติดต่อได้ที่เฟซนะคะ อานีวามิง แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ส สามแปดแปดห้าห้า แล้วก็ทางเพจกระเป๋าแฟชั่นบ้านสาวฮูลูค่ะ
มีอะไรบ้าง นี่ผลิตภัณฑ์ของที่นี่
ก็คือ ผลิตภัณฑ์หลากหลายก็มีกล่องทิชชู่ มีหมอนรองอิง หมอนคอ เป็นกระเป๋า แล้วก็กระเป๋าใส่เหรียญ เรามีมีหลากหลายเลยค่ะ
นี่
บางทีลูกค้าเหมือนกับว่าจะให้เราทำเราผลิตก็ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าก็มี
อ๋อแล้วแต่เลย
ใช่
นี่คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าเป็นการแบบว่ากระจายรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนโดยใช้เราลดต้นทุนในเรื่องของผ้าแล้วก็มาต่อยอดเป็นอีกเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย แล้วก็พี่น้องในพื้นที่เองก็สามารถที่จะมีรายได้ตรงนี้ด้วย อันนี้แค่เป็นรายได้เสริมเท่านั้นนะคะหลังจากที่อาชีพหลักก็คือทำสวนกรีดยาง
ใช่ค่ะ กรีดยางใช่
และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอรือเสาะแห่งนี้ค่ะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ซ่อนนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งกลุ่มที่เขาต่อยอดโดยการนำเศษผ้าจาก Hand in Hand รือเสาะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกัน แต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันค่ะ ตอนนี้พี่ซ่อนอยู่กับอีกหนึ่งกลุ่มนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ได้เอาเศษผ้าแบบเศษเหลือใช้เลยของ Hand in Hand รือเสาะมาต่อยอดนั่นก็คือเราอยู่กันที่นี่เลยค่ะ วิสาหกิจชุมชนวัดราชสโมสรนะคะ อยู่ในตัวของอำเภอรือเสาะเลยสวัสดีค่ะพี่แอลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่แอลนะคะก็จะเป็นตัวแทนของวิสาหกิจกลุ่มนี้ นี่พี่แอลผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี้ยค่ะ เป็นเศษผ้ามาจาก
โรงงาน Hand in Hand อยู่
รือเสาะเลยทั้งหมดนี่คือ
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มั้งที่เราต้องเอาจากข้างนอกอะบางทีเขาให้มาเราก็ปฏิเสธไม่ได้
โอ้โห
แต่ส่วนมากจะเป็นของโรงงาน
<chuckles>
Hand in Hand ทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยแล้วเหตุผลจุดเริ่มต้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เราได้มารวมเป็นวิสาหกิจชุมชนของวัดราชสโมสรตรงนี้ค่ะ คือพี่แอ๋วได้ไปรวมสมาชิกมาได้ยังไงคะ
หนึ่ง โควิด
อ่าโควิดเป็นเหตุ
ทำยังไงอะโควิดมันไปไหนก็ไม่ได้
ค่ะ
ก็ถูกกักตัวกักอะไรไม่ได้ออกนอกพื้นที่
อือฮึ
ก็นั่งดูโทรศัพท์กันก็เลยเออเห็นเศษผ้ามัน
เศษผ้า
มันมีเศษผ้าอยู่ก่อนแล้ว ก็เลยว่าเออ
อือฮะ
เราก็เออเราหัดทำดีกว่า
ค่ะ
พอหัดทำก็เริ่มเป็นก็เริ่ม
ก็เริ่มที่จะ
ก็เริ่มหาสมาชิกเข้า
อะฮะแล้ว
ทีแรกก็เปิดที่บ้าน
ค่ะ
แต่หลวงพ่อท่านใจดี
อ๋อ
ก็เลยให้เลือกสถานที่แห่งนี้ไว้แล้วให้ตั้งเป็นวิสาหกิจให้หาสมาชิกเข้า
อ๋อ ค่ะ
เน้นผู้ว่างงานกับผู้สูงอายุ
นี่ไง เพราะว่าพี่ส้นอยากจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่ากลุ่มนี้น่ะมันมีความน่ารักอยู่ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปดูสมาชิกที่ทำอยู่ด้านหลังนะคะ
อ่า
เป็นกลุ่มสาวน้อยทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะไม่มีใครที่อายุเยอะเลยในกลุ่มนี้เดี๋ยวเราไปดูสมาชิกกันแต่ก่อนที่เราจะไปดูนั้นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด
ที่ที่ทำจริงๆอะแปดคนและอีกสองคนก็คือเขาอยู่นอกพื้นที่ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เลยมามั่งไม่มามั่งแต่โอเคแปดคนนี้ก็ใช้ได้ค่ะ
ทำทันไหมเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
ผลผลิตเรา ทันค่ะ
แล้วเราออกงานที่ไหนต้องแบบคนมาเที่ยวที่วัดหรือว่ายังไงคะ
งาน มีคนมาที่วัดด้วยแล้วก็เราออกตามบูธ
อืม
อย่างเช่นงานทอดกฐินงานชักพระ
อา ออกทุกงาน
งานทอดผ้าป่า
ค่ะ
เราไปทุกอำเภอทุกที่ว่าตามวัดที่มีงานแต่พอกระจายสินค้าไปมากๆเขาก็เริ่มรู้จักเรา
อือฮึค่ะ อาแต่นี่ก็คือว่ามันไฮไลต์ของหมวกที่มันเป็นจุดเด่นแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ก็คือว่าการที่นำผ้าของ Hand in Hand Resort นี่แห่ละมาต่อยอดให้มันเกิดประโยชน์โดยที่ว่าทางกลุ่มเองคุณผู้ชมไม่ต้องไปออกแบบทุนซื้อผ้าอย่างน้อยเนี่ยไอ้ทุนซื้อผ้าเนี่ยเราก็กลายมาเป็นกำไรที่มากขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ต้องซื้อผ้าในการที่มาตัดเย็บแบบนี้เลย
ใช ใช่ เศษเล็กๆกระติกน้ำร้อนหรือเป็นหม้อข้าว
นี่ อันนี้ก็คือเป็นเศษผ้าของ Hand in Hand Resort ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันของโรงงานเขาเยอะ
ใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นโรงงานที่แบบว่าเรียกได้ว่าเป็นแบบกระจายอาช
<chuckles> อืมใช่ เป็นโรงงานที่ใหญ่ อืมี
พให้กับพี่น้องในพื้นที่ได้มีอาชีพทำแล้วก็สามารถที่ต่อต่อยอดเข้าสู่ชุมชนได้อีกด้วย มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง มีหมวกสองแบบที่พี่ซ่อนดู
หมวก ใช่แล้วก็เศษผ้า
แล้วก็ไฮไลท์ก็คือมันใส่ได้สองด้านนะคุณผู้ชมดูสินี่นี่เห็นไหมสองด้าน
ใช้ได้สองด้าน สองด้านหมดสองด้านเกือบเนี่ยของเนี่ย
อ๋อนี่
เมื่อก่อนแรกๆอ่ะฮิตมากเลยช่วงนั้นอ่ะสีเหลือง
นี่ สีเหลืองนี่
สีเหลือง
นี่นี่โชว์
ของแฮนแฮนอ่ะ
Hand in Hand เลยเนี่ยคือเห็นผ้าผืนนี้ปั๊บรู้ทันทีเลยว่ามาจาก
แฮนแฮน ใช่
Hand in Hand
ใช่ค่ะ
นี่
มินขยะนิดนึง
แล้วก็มีหมวก มีกระเป๋า มีกระเป๋า
เป๋ากระเป๋า
มีกระเป๋า
มีที่รองกระติก
มีที่รองพวกรองกระติก
อืมมี กระติกน้ำร้อนหม้อข้าวอืม
แล้วน้ำร้อนหม้อข้าว หม้อแกง แล้วก็อันนี้ อันนี้อยากจะบอกไฮไลท์มันอยู่ข้างในด้วยนะคุณผู้ชม เศษผ้าแบบเล็กๆ
เป็นเศษผ้าเล็กๆใช่
น้อยๆอ่ะของโรงงาน Hand in Hand Resort อ่ะก็ไม่ทิ้งที่นี่เขาก็เอามามายัดเนี่ยมันไม่ใช่นุ่นนะข้างในเนี่ยมันเป็นเศษผ้า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
มาพูดถึงรายได้หน่อยพี่แอ๋วค่ะเราเราขายเนี่ยถ้าถ้าคิดเป็นเดือนนี้ตกอยู่ที่ประมาณคนละเท่าไหร่ได้คะ
เออ บางเดือนก็ไม่ประมาณสามพันกว่าๆเอง
อืมแต่สำ
ถ้าว่าเฉลี่ยกันทุกเดือนนะอ่า
ค่ะเฉลี่ยกันแต่อย่างน้อยคุณผู้ชมคะก็คืออย่างที่พี่ต้นบอกก็คือว่าสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากรายได้ก็คือว่าเอ่อบรรดาผู้สูงอายุทั้งหลายเองเนี่ยเขาจะได้แบบมีงานทำแล้วก็ไม่เหงานะแล้วก็จะได้มาแบบพูดคุยกันแล้วก็เป็นอาชีพที่เนี่ยเป็นการต่อยอดมาโดยการนำผ้าของ
ใช่ค่ะ ใช่
Hand in Hand Resort นี่แหละมาทำให้เกิดประโยชน์ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแต่ละคนจะมีหน้าที่แตกต่างกันใช่ไหมคะพี่แอลเหมือนกับอย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ งั้นพี่
อันนี้เป็นชิ้นส่วนของ
พี่คนนี้เขาจะเย็บ เขาจะเย็บที่บ้านใช่แต่ถ้าว่าเป็นจากอุตสาหกรรมน่ะ
พรมเช็ดเท้า ค่ะ อืม
พวกที่ว่าเก่งหน่อยก็จะลงมือจากอุตสาหกรรม
อ๋อ
แต่คนที่ไม่ค่อยคือมันจะอาจจะตกใจต้องใช้จากรุ่นนู้
ค่ะ อืม
รุ่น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 ตือตักตือตักอ่า
อ๋อรุ่นแรกๆแต่แรกรุ่นไม้เลยใช่ไหมคะอืมเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละคนน่ะจะมีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ
รุ่นแรกๆของซิงเกอร์ จ้ะ
Hand in Hand รือเสาะนะคะก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงค่ะโดยคนในพื้นที่เองนะคะก็สามารถประกอบอาชีพในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนพร้อมกับสร้างโอกาสสร้างอาชีพลดต้นทุนให้คนในชุมชนมีอาชีพมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์จนเกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ผ้าดี เย็บดี คุณภาพดี ราคาถูก รวดเร็ว วิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะจังหวัดนราธิวาส เย้
แบบอย่างของความสำเร็จวิสาหกิจชุมชนคือการบริหารจัดการที่ดี การมีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม และการปรับตัวต่อความเสี่ยงต่างๆได้เป็นอย่างดี เพื่อการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ อันนำมาสู่วิสาหกิจสร้างสรรค์นำสันติสุขในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ต้นค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะ มาดูนี่เลยค่ะ วิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะการที่ต่อยอดการที่ทางเอ่อวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะได้มอบให้กับพี่น้องในพื้นที่ นั่นก็คือเศษผ้าที่เราได้ไปดูกลุ่มต่างๆนะคะทำให้พี่น้องในพื้นที่ค่ะ มีทั้งอาชีพ มีทั้งงานทำแล้วก็มีรายได้และที่สำคัญนะคะ เป็นการลดต้นทุนที่ดีมากๆเลยอย่างน้อยค่ะว่าในพื้นที่เองนะคะจะได้ไม่ต้องไปซื้อผ้าก็สามารถที่จะมาเอาผ้าที่นี่ค่ะ ไปต่อยอดจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย และวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนค่ะที่มีความเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอฝากไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์นะคะ ในส่วนของวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะจังหวัดนราธิวาสแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เป็นเอ่อเครือข่ายนะคะที่เราพาไปดูไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหมวกก็ดี กลุ่มอ่าพรมเช็ดเท้าก็ดี แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ได้มาจากนี่แหละวัตถุดิบที่มาจากของ Hand in Hand รือเสาะนะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาในพื้นที่ของอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสต้องมาแวะที่นี่เลยค่ะ วิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะสำหรับวันนี้พี่ต้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านค่ะ ที่พาเยี่ยมชมกิจกรรมดีๆ ของอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ